เมื่อนี้ที่แม่ริมเชียงใหม่ พี่หลงได้ขี่ ATV สนามทดสอบ ครูสอน
คือมองมองตามองทางแล้วอ่ะต้องถ่ายรูปก่อน
วันนั้นเราเคยขี่ มองทางไป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ
ได้แล้วไป
มาตรงนี้ลูก
โอ้อยากขี่นานแล้วเนี่ย
ตามองทาง
ขี่จักรยานขี่ไป เสียไปสามคันนะจักรยาน
อย่าชนลุงนะอย่าชนลุงนะอย่าชนลุงอย่าชนลุง
<laughs> เออฝึกเบรกเลยฝึกเบรก
มาลูกมามาทางนี้
ฝึกเบรกแล้วนะพี่หลง
โอเค
โอเค มันขี่รถถีบโม เยอะพี่หลงกล่าวค่ะ พี่หลงขี่ขึ้นกับร้อยเนี่ยขี่ ATV แบบแค่ขี่นะ ย้อนมาหลายปีอ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น ตีนตีนรีบาตีนได้
แม่แม่เป็น
มันหันบนหูแส ถ้ารอบนึงก็เก่งแล้ว พี่หลงฝึกขี่ ATV ที่แม่ริมเชียงใหม่ อายุเลยเจ็ดขวบ วันนี้วันที่สิบห้าสิบเหลิน ปีสองพันยี่สิบสาม แม่ริมเชียงใหม่ เออแล้วเพราะอะไรกำก็อะไรวะ เก่งเก่งเก่ง <laughs> อยากขี่จะขี่ ATV เด็ก หกเจ็ดขวบก็ขี่กันได้แล้วเนาะ อยู่บ้านขี่จักรยานเสียสามคันนะ อยากขี่อยากขี่มาดูโทรศัพท์ สองรอบ สามสิบนาทีแบบ อ๋อฝึกทดสอบไป ครับผมขอบคุณครับ อ๋อมันมีก้นจูกอ่ะนี่ ถ้าผ่านตัวนี้ก็ไปได้แล้วเนาะ ก็เคยขี่จักรยานเนี่ย